หนูอยู่ไหน กูเป่านกหวีดหนูลองเป่านกหวีดดิ
อยู่ในใจ
ลองเป่านกหวีดดิ
กูออกเกมมาแล้ว
เอาออกทำเหี้ยอะไรเนี่ย จริงจริงไหมน่ะ
ใช่
ทำไมไม่เล่นน่ะ
หืม
ทำไมไม่เล่นน่ะ
เล่นแต่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกูตั้งค่า Discord
อ๋อ
กูก็จำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไง
ว้าว
กูต้องใช้ชีวิตยังไงวะเพื่อน
เอา
โตตนะ อยู่ไหนกดไม่กดไม่กดไม่ต้นน้
หอกูผิวเติมไม่เหี้ย มันก็ออกได้ไอ้เหี้ย
ำทำไมอะเป็นไรอะเป็นอะไรมันเป็นอะไร
กูไม่ได้สร้างหลังคากูไม่ได้สร้างหลังคาอ้าว
ทำไมมันปีนหลังคาได้เหรอ
ไม่กูมันจะปีนได้บางบล็อกมันจะปีนได้ ไม่รอดกูก็ไม่
ต้นน้ำกดไม่กดไม่กดไม่
รอดไอ้เหี้ยของกูเต็มแล้วกูทำได้มึงไหมเนี่ย
กูเองเอ้ยแล้วทำไมมึงไม่ไปด้วย
ไป ไปเที่ยวกัน
แล้วทำไมมึงไม่สร้างบ้าน
ตั้งเลย
ไปหาที่สร้างบ้านก่อน กูว่ามันจบแล้วล่ะ นะมึงหาอะไรมาอุดเร็ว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 
เออ มันต้องวางอย่างน้อยสองชั้น
ไม่มึงมานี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 ่มึงมาหากูมึงมาหากู
มาแล้ว
มึงเอาเหี้ยอะไรมายัดอ่ะนะ
นี่มานี่เดี๋ยวเข้ามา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  เข้ามาดิ
ไอ้ต้นน้ำไอ้ต้นน้ำ มา
เข้ามาถามนะ
เตะได้แล้วเตะมันได้แล้วเตะมันได้แล้วเตะมันได้ เฮ้ยคลิกมัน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 
โอ้กู ตาย กูตาย
ต้นน้ำแล้วบวกไปเหี้ยอะไร
กูเองอะ โอ้ยชีวิตโอ้ย
เตะเตะมันเตะมันเตะเตะเตะกดคลิกที่ตัวมันต้นน้ำ อุ้ยมันเตะกู
ปึ๊ก
กูมุดแล้วกูมุด เออมาอยู่ในเตียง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 เออ เฮ้ยเฮ้ยมึงลงมาได้ไง
ไอ้เชี่ยกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้พี่
ไอ้เหี้ย
ทำกับผมกันอย่างนี้เกิน
มาขาไอ้ตัว ไอ้ตัวนับไปตัวนับออกไปออกไปก่อนหลบหลบ
แล้วติด กูเอา ไม่ได้เอาไม่ได้ เอาไม่ตาย
ตัวน้ำเดินเดินหลบเดินหลบกูเดินหลบกู
ตาย ตาย
ฮึบ
ตาย ตาย
กู
ตาย
ออกแล้วกูไปแล้วบาย ตัวใครตัวมันไอ้เชี่ยมันตามกูสองตัวเลยตอน
โอ้ย
กูจุกคิง
โอ้ย โอ้ยกูจะตาย
เจอกูจุกคิงไง
พี่มึงรู้ว่าถ้าเมื่อกี้มึงออกไม่ได้กูตาย
เจอกูจุกคิง นะ ตัว ตัว
ไม่ต้อง
ตัวกูจะ
กู
ตาย
ติดโอเคออกแล้วออกได้แล้วโอ้ย เอากูว่าคงตายเป็นมึงอะ
ไอ้เหี้ย กูเข้าถึงกูตายอะไรอ่ะ กูทำว่าแล้วกูไม่อยู่เลยแล้วไอ้เหี้ย เจอโหมดโรเตทคือ R
เฮ้ยกูเจอเพื่อนที่ไม่ใช่มึงอะ
หนึ่ง กด H
โอ้โหทำไมเพื่อนมันเอาไม้มาวางเหี้ยอะไรวะเนี้ยเยอะแยะไอ้เหี้ยเปลืองมากเลย โย่
เฮ้ย
คนไทย
throw แปลว่าอะไรวะเนี่ยกูค้นหาก่อน
ไม่รู้คนไทยหรือคนอังกฤษอยู่ไปก่อนอยู่ด้วยไปก่อน แถวนี้ไม่มีมึงเลยวะนุ
THROW โยน
เฮ้ย บ้านเพื่อนว้าว นี่แหละกูอยู่บ้านเพื่อนนี่แหละไม่ไปหามึงแล้วขี้เกียจละ
Blow the whistle นี่ไง whistle กด H
เฮ้ยแผนที่เหรอแผนที่ที่ไหนอ่ะ
แล้ว whistle ก็กด H แต่ทำไมกูกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เพื่อนอยู่ไหน ไปขอเพื่อนเข้าไปดิ
ปิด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 
นี่บ้านใครอ่ะ
ปิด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 อ่ะกูลงดิ
ต้นน้ำอย่าแพนิค
เฮ้ยปิดไม่ได้จริงๆด้วย ปิดดิด้วยปิดดิไอ้เชี่ยเอ้ยปิดไม่ทัน
กูรอมันก่อนไอ้ต้นน้ำเอา
มึงพามึงรอไปกัน
ไอ้เหี้ยไม่ มึงเอาบันไดออกให้กูมึงเอาบันไดออกให้กูเร็ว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 
ไป เร็ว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  มึงเป็นมุมอะไรอ่ะ โอ้ย reset ดี
โอ้ยหน้าก็มีหลังก็มา
หนูเข้ามาหนูเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
ฮู้ฮู้
อุ้ยอาหารใครอ่ะ
บ้านใครไม่รู้อยู่ไหมกัน
ขโมยมา
มันเก็บอาหารติดตัวได้นะ
กินยังไงวะ นี่เหรอ
เบอร์โภค
บุตร
มันเขียนอย่างนั้นจริงๆมันเขียนอย่างนั้นจริงๆ
มีคนอยู่ข้างบนนะเปล่าวะ
เหมือนจะไม่มีนะอย่าเลย
เฮ้ย
อะไร
ต้นน้ำมาต้นน้ำลงมาลงมาลงมา
โอ้ กูเข้าใจแล้ว
มันขังผีไว้มันขังผีไว้ มันขังผีไว้ในบ้าน
แล้วเรามันอยู่บ้านที่ไม่ผี
มึงเห็นตีนนี้ป่ะ มึงเห็นตีนตรงนี้ป่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ใช่เหรอ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่กูกระโดดเนี่ยมึงเงยหน้าขึ้นไปมึงเห็นเลย
อ๋อเห็นแล้วครับขาว
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยงผีไว้ในบ้าน
ไอ้เชี่ยไม่เล่นไสยศาสตร์ <laughs> โอมจงรักจงหลงจ้ะ
ไม่ได้ไสยศาสตร์ไอ้สัส
เออเหี้ยเอ้ยโอมคาถามหาเสน่ห์
เหี้ยจังหวะกูขึ้นไปมึงกูตกใจหมดเลยกูหันควับอะ
ถ้าที่ดูไม่เคยเห็นแม่งสไลด์
เชี่ยการเข้าบ้านของเราโคตรเท่แล้วนะ อะ แล้วผีปีนได้ปะเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะยังปีนได้อยู่เพราะงั้น
ปีนเข้ามา
คือเราไม่มีแสงไฟแล้วจะตก
เหี้ยแสงไฟ นี่เหี้ยการเข้าบ้านระดับปรมาจารย์ว่ะ
อือฮึ ทำไมแสงไฟมันเนี่ยอุ้ยนี่มันคือแดงเดือด
เอ็งนะ ใช่แดงเดือด
เรามาดูกันว่าบ้านเราจะไหวไหม
สงสัยเป็นเมนไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นเมน อะไรก็ปิดได้ยังไงใช่ไหม
อุ้ยแล้วออกได้
มีได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะมาเข้ามาเหรอ กูกลัวมันปีนได้เว้ย
มึงปิดประตูเหี้ย
มันปีนมาได้นู
ไอ้ต้นน้ำมันปิดประตูโคตรเหี้ยเลยอะ
ทำไมโอ๊ยกูติดนูช่วยด้วย
มึงปิดเหมือนเปิดอะต้นน้ำไอ้เหี้ยมึงไปปิดให้มันสนิทมา
แสดงว่ากูบั๊กกูห้องกูเห็นปิดสนิทแล้วเวลาตายมันจะบั๊กเว้ยนุ
เหี้ย แกไม่ใช่เจ้าของบ้านของที่นี่หรอกนะ ฮ่าฮ่า
อย่าเข้าใกล้ คุณต้องการเป็นเพื่อนของฉันไหม ถ้ามันพิมพ์อย่างเงี้ย
มันพิมพ์อะไร
คุณต้องการเป็นเพื่อนของฉันไหม มันเหมือนมันเป็นเหมือนมันเหมือนมันเอาอังกฤษไปแปลเป็นไทยอะ
มึงตอบ ก็มึงตั้งค่าไว้ไม่ใช่เหรอว่าแปลไทย
แต่เวลาพิมพ์มันก็จะไม่เป็นไทยไงเข้าใจว่ามันจะเป็นอังกฤษเหมือนเดิม
มัน
ไม่
มันแปล
ในคอมเมนต์อ่ะดูดิ
อ้าวถ้ามึงบอกไม่มันรื้อบ้านมึงเลยนะ
ไม่มันจะ add เพื่อนในเกม
เฮ้ย ต้นน้ำเปิดประตูบ้านดิเร็ว
มึงมายังอ่ะ
ๆยังไม่ถึงเลยกูเจอบ้านใครก็ไม่รู้
กดเอาวีดิ
แย่ แย่แล้ว แย่แล้ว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 
กองไม้ยาว
panic กู panic
<laughs>
กู panic มากตอนนี้
ร้องไห้คืออย่าเป็นเพื่อนกูขนาดนั้นเลย คือเห็น skin กูมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเหรอ
โอ้โหน่าเตะมากเลย
<laughs>
น่าเตะสักทีจะเป็นบุญกูมากเลย เอ๊ะแล้วนี่บ้านใครโอ้โหทำได้สวยงามเลย
skin มันร้องไห้อ่ะ
ไหนถึงไหนแล้วเนี่ยกู
นี่ร้องไปเลยนี่กูมาแนว bad boy <laughs>